ร้องไห้ทำไมคะบอกหน่อยค่ะเดี๋ยวจะส่งให้อิ่ม
ปลื้ม
คือตายแล้วร้องใหญ่เลย
ปลื้มใจอ่ะ
ปลื้มใจทำไมนะคะวันนี้มีใครมาทำอะไร
โอ้ยมีคนเอาลอตเตอรี่มาให้แม่แล้วเป็น
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับคุณม้าอรนภาเธอออกมาร่ำไห้แบบไม่อายเลยจริงๆครับหลังจากที่เธอได้รับของขวัญที่เธอบอกว่ามีค่ายิ่งในชีวิตของเธอพร้อมกับสัญญาด้วยครับว่าจะทำดีต่อไปโดยที่ไม่ย่อท้อและก็ไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นนี่คือรางวัลของคนทำดีประมาณนี้ แน่นอนครับถึงกับปล่อยโฮออกมาแบบไม่อายใครครับสำหรับพี่ม้าอรนภานะครับที่แม้ว่าเธอเนี่ยจะถูกกระแสสังคมโจมตีจนต้องตัดสินใจครับออกจากวงการบันเทิงไปประกอบธุรกิจส่วนตัวก็คือขายห่อหมกนั่นแหละครับ แล้วก็แน่นอนว่าเปิดร้านขายห่อหมกอย่างที่ผมบอกนะครับกับคุณแม่ แต่ก็ไม่ย่อท้อกับชีวิตครับขยันทำงานทุกอย่างตั้งรับกับปัญหาที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาโพสต์ชีวิตฟ้าหลังฝนในเรื่องร้ายๆก็ยังมีความโชคดีอยู่เมื่อหนุ่มรายหนึ่งครับนำลอตเตอรี่นะครับที่ถูกรางวัลเนี่ยแล้วก็มาให้ตนโดยในคลิปเนี่ยมีการเปิดเผยทั้งน้ำตานะครับบอกว่าซึ้งใจมีคนเอาลอตเตอรี่มาให้แม่แล้วมันคือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ยังไม่ได้ขึ้นเงินให้แม่ไปขึ้นเงินเอาเองนี่นอกจากนี้ยังมีการระบุข้อความอีกนะครับบอกว่า ทุกขนาดไหนไม่เคยร้องไห้แต่ถ้าใครมาให้กำลังใจมาเห็นใจมาให้สิ่งของเพื่อแสดงความห่วงใยและให้ ไปถึงแม่อันนี้กลั้นไว้ไม่ได้จริงๆน้ำตาแห่งความปิติมันจะไหลออกมาแบบหนักมากและไม่หยุดสิ่งที่คุณมาวินทำนั้นเป็นการให้แบบไม่มีข้อแม้และให้ไปถึงแม่โดยเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวเนี่ยมาให้คุณยายเป็นของขวัญปีใหม่ หลังจากที่เราแม่ลูกโดนกระหน่ำจากกระแสสังคมหนักแต่แม่ก็ไม่เคยแสดงความรู้สึกให้ เห็นเลยว่าทนไม่ได้ไปดูคลิปครับ
ร้องไห้ทำไมคะบอกหน่อยค่ะเดี๋ยวจะส่งให้อิ่ม
ปลื้ม
คือตายแล้วร้องใหญ่เลย
ปลื้มใจอ่ะ
ปลื้มใจทำไมนะคะวันนี้มีใครมาทำอะไร
โอ้ยมีคนเอาลอตเตอรี่มาให้แม่แล้วเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกแล้วด้วยอ่ะเอา
ยังไม่ขึ้นเงินให้แม่ไปขึ้นเงินเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ
ให้แม่ไปขึ้นเงิน
โอ้
โอ้ย
นี่ยาพี่ไม้ยังบอกว่าเห็นชัดเจนแล้วว่าการทำความดีมาตลอดชีวิต มันส่งผลให้คนเราเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็จะมีผู้คนเนี่ยรักและเอ็นดูเป็นกำลังใจให้เสมอทุกครั้งที่เกิดเรื่อง ขอบคุณคุณมาวินไม่ได้แค่จะมาซื้อห่อหมกของแม่กลับแต่ยังให้กำลังใจดิฉันและแม่ด้วยสิ่งของที่เคยได้รับแต่ลอตเตอรี่แต่นี่ได้รับใบที่ถูกรางวัลแล้วก็จะทำดีต่อไปโดยไม่ย่อท้อและก็ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นจากพี่ม้าอรนภาครับ บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจางน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผม อีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับ งานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ ภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับ ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้ เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ